เนี่ย24 ชั่วโมงเนี่ย
นี่คืออะไรสัตหีบโอ้โหเล็กเจริญรีสอร์ทเปิด 24 ชั่วโมง
เออถูก
มีร้านยา
แต่ไม่มี booking
เย็นตาโฟเกยตื้นนี่นะมันต้องมีชื่อแบบทะเลนิดๆ ต้นมือถือสูตรดรีม อ๋อทหารก็ต้องใช้สูตรเยอะงานพิธี สดใสเฟอร์นิเจอร์ นิวสินประดิษฐ์ ขายนะนิวสินประดิษฐ์อ๋อร้านโลโก้ ศูนย์หมูเด้ง ลูกชิ้นทำเอง พัฒนาการแว่นเป็นเมืองที่มีอะไรครบเลยเนี่ย
พร้อมใช้
นี่ซ่อมรถ
ให้หุ่นบางนะ
นี่ร้านซ่อมรถ นี่ซอยเริ่มเล็กเข้ามาทีนี้ทีนี้นะกวดวิชาผู้การหนุ่ยนี่ใครอยากเป็นทหารเนี่ย
นี่ก็อยากเป็น
บ้านของอำไพโอ้บ้านเช่าทำง่ายๆอะร้านคุณเทพอ๋อชุดแต่งงานชุดแต่งงาน กองยาวชุมชนบ้านสัตหีบโอ้โหใครคันนี้สีเหลืองสวยโอ้สวนกันยา